สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมลึกถึงนักบุญ ปีโอที่สิบพระสันตะปาปานะครับแต่ว่าวันนี้เองก็เป็นวันพระเจ้าเป็นวันอาทิตย์เป็นวันศักดิ์สิทธิ์และก็ใน วัดต่างๆของเราในสังคมในประเทศไทยเราก็จะมีแห่แม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ซึ่งเลื่อนมาจากวันที่สิบห้าสิงหานะวันนี้ก็มีแห่แม่พระก็เราก็ คิดถึงแม่พระด้วยนะครับแต่วันนี้อย่างไรก็ตามก็จะนำเอาประวัติของท่านนักบุญปีโอที่สิบพระสันตะปาปานะมาคุยกันมาบอกกันนิดหน่อยนะครับบอกกันอย่างนี้ก็บอกว่า พระคริสตเจ้า ท่านฟื้นฟูทุกสิ่งแด่พระ เพื่อพระคริสตเจ้า จะทรงเป็นทุกสิ่งสำหรับทุกคนนี่คือคติพจน์ ของท่านนะ พระสันตะปาปาปีโอที่สิบผู้สืบตำแหน่งต่อจากนักบุญเปโตรเป็นพระสันตะปาปาองค์ที่สองร้อยห้าสิบแปด และพระองค์ได้ทรงทำให้คติพจน์นี้สำเร็จ งดงามในทุกๆมิติของศาสนจักรมีเพราะมิมีด้านใดเลยที่พระองค์จะมิทรงเข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปนำทางเข้าไปตัดสินใจหรือเข้าไปยกระดับขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นด้านพิธีกรรมศีลศักดิ์สิทธิ์คำสอนบทเทศการศึกษาพระคัมภีร์กฎหมายศาสนจักรดนตรีศิลปะศักดิ์สิทธิ์งานสังคมสงเคราะห์การอบรมพระสงฆ์และทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับพระศาสนจักร พระนามเดิมของท่านคือโจเซเป้ เมนเมนกิโอเร นะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่สองมิถุนา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ที่เมืองเลียเซสังฆมณฑลเทรวิโซประเทศอิตาลีได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันที่สิบแปดกันยาหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ได้รับการบวชเป็นพระสังฆราช แห่ง มอนทัว ในเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ในฐานะพระสังฆราชได้ทำหน้าที่นายชุมบาลที่ดีมีผลงานประสบความสำเร็จมากมายรวมทั้งงานปฏิรูปบรรดาสมณะ จึงทำให้ท่านได้รับตำแหน่งพระคาร์ดินัลในวันที่สิบสอง มิถุนายนหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามและรับตำแหน่งพระสันพระสังฆยากยากาแห่งเวนิส ในเวลาต่อมาอีกสามวัน เมื่อเมื่อเป็นเป็นเมื่อเป็นพระคาร์ดินัลน่ะท่านแน่นอนท่านเป็นลูกชาวนาเหมือนกันเพราะนั้น ท่านก็ได้ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์อย่างน่าสรรเสริญได้เอาใจใส่อย่างยิ่งยวดต่อชะตากรรมของ ชนชั้นแรงงานอันได้แก่พวกชาวไร่ชาวนาพวกชนชั้นกรรมกรรมกร และช่วยดึงคนงานจำนวนมากให้ออกมาห่างจากสหภาพแรงงานสังคมนิยมที่ไม่นับถือพระเจ้า เมื่อสมณะ สมัยที่ยาวนานและที่บังเกิดผลดี ของพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสามสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหนึ่งพันเก้าร้อยสาม พระคาร์ดินัลชาโตได้รับเลือกให้เป็นพระสันตะปาปาองค์ต่อมาในวันที่สี่สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามนั่นเอง ขณะที่ดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาพระองค์ทราบดีว่าพระองค์ทรงได้รับพลังความสุภาพอ่อนโยนความอบอุ่นที่มอบให้ประชาชนมาจากแหล่งกำเนิดพระพรทุกๆประการคือพระเยซูเจ้านั่นเองดังนั้น นอกจากมิติทุกๆด้านในพระศาสนจักรที่ทรงเข้าไปฟื้นฟูปรับเปลี่ยนส่งเสริมเพิ่มเติมดังที่กล่าวมาในเบื้องต้นแล้วยังทรงส่งเสริมให้รับศีลมหาสนิทบ่อยๆและแม้แต่รับทุกวัน สำหรับทุกคนที่อยู่ในสารพสถานและทรงนำเสนอให้เด็กๆที่มีอายุ รู้ความแล้วจะได้รับอนุญาตให้รับศีลได้ด้วยสิทธิพิเศษเช่นเดียวกันนี้ในสมณประกาศฉบับที่สิบสี่ หรือว่าประกาศสิบสี่ฉบับที่ออกมาเป็นชุด พระสันตะปาปาปิโอที่สิบได้แสดงออกอย่างชัดเจนที่จะทำลายลัทธิ นิยมสมัยใหม่ที่กำลังแพร่หลายไปอย่างรวดเร็วเพราะแก่นแท้ของลัทธินี้คือการปฏิเสธฤทธานุภาพในการปกครองของพระองค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและปฏิเสธระบบระเบียบเหนือธรรมชาติด้วยพระสันตะปาปาปิโอที่สิบทรงตระหนักว่าการอุทิศพระองค์เองเป็นพื้นฐานของความศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นประจักษ์พยานแก่สายตาของทุกคนในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนพระชนชีพของพระองค์แต่สิ่งที่พระองค์ทรงเศร้าพระทัยที่สุดก็คือการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่ผู้คนแต่ละชาติ ต่างๆแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อกันเกลียดกันจนถึงกับทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ทรงได้รับการประกาศเป็นบุญราศีในวันที่สามมิถุนายนหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้รับการประกาศแต่งตั้งเป็นนักบุญในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่โดยพระสันตะปาปาปิโอที่สิบสอง นี่คือประวัติของท่านนะครับที่มี คุณพ่อวิชาหิรัญการก็ถอดความได้สรุปไว้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในพระศาสนจักรเนี่ยจะมีผู้นำที่สำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไปตามยุคตามสมัยสำหรับนักบุญปิโอที่สิบพระสันตะปาปานั้นท่านก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ปกครองพระศาสนจักรอยู่ในสมัยนั้นพอดีนะก็ไม่นานนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ก็ ก็เป็นอะไรที่ที่ท่านอยู่ในภาวะที่เกิดความยากลำบากขึ้นในพระศาสนาจักรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะเป็นวันพระเจ้าก็ขอให้เราได้ภาวนาได้สวด เป็นพิเศษสำหรับบรรดาผู้นำของพระศาสนาจักรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระสันตะปาปาและ ปัจจุบันก็อยากจะเชิญชวนให้เราภาวนาสำหรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสของเราเนี่ยพระสันตะปาปาฟรังซิสของเราซึ่งแน่นอนวันนี้พระองค์ทรงมีอายุมากแล้วและก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเราจะเห็น พระองค์ก็นั่งวีลแชร์บ่อยๆนะเพราะว่า เดินก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่แต่ว่าสิ่งที่พระองค์ก็ยังทำเสมอนั่นก็คือความเข้มแข็ง ในการปกครองดูแลพระศาสนจักรในการแนะนำตักเตือนและก็ให้คำ สอนกับบรรดา พระสงฆ์พระสังฆราชหรือว่าประชาชนคริสตชนทั่วไปออกคำสั่งสอนมาในแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องราวที่ เรียกร้องและขอให้เราปฏิบัติตามนะครับเพราะนั้นขอให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อในพระศาสนจักรเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนจักรอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด